คุณคำนูนก็เป็นอีกคนนึงครับที่แนะนำรัฐบาลให้ใช้งบปีหกเจ็ดแจกเงินดิจิตอลก่อนดีกว่าการไปออกพรกกู้เงินเหตุเสี่ยงขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังส่วน จะเป็นการแก้ไขวิกฤตประเทศหรือไม่นั้นตนขอไม่ก้าวล่วงเพราะมีความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์แตกต่างกันออกไปทั้งสองทาง และความเห็นของรัฐบาลที่มองว่า จี ดี พี ของประเทศเนี่ยโตต่ำเกินไปอย่างต่อเนื่องและต่ำกว่าประเทศอื่นเมื่อเปรียบเทียบแล้วถือว่าเป็นวิกฤตของประเทศซึ่งตนก็เคารพความเห็นของรัฐบาลเพราะรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งมาและเป็นนโยบายที่หาเสียงไว้จึงมองว่าประเด็นนี้สามารถถกเถียงกันได้ ต่อมาเรื่องเงินดิจิทัลนะครับที่ หลายคนไม่เห็นด้วย งบประมาณเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับปีละแสนกว่าล้าน อาจจะทำเป็นงบพันไปสี่ปี ในการแจกเป็นล็อตล็อตล็อตแต่นั่นก็สวนทางการหาเสียงคือไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ วิธีที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจคือต้องกู้เงินมาทำ จะออกเป็นพระราชกำหนดพรกหรือจะออกเป็นพรบพระราชบัญญัติมันก็แล้วแต่เมื่อรัฐบาลแถลงแล้วคุณเศรษฐาแถลงแล้วว่าจะออกเป็นพระราชบัญญัติแล้วมันไม่ผ่านแน่นอน หมายความว่าสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวเนี่ยเขาไม่อยากมาร่วมสังฆกรรมด้วยกับนโยบายเพื่อไทยคนเดียวและต้องทำให้ประเทศชาติเนี่ยเป็นหนี้ถึงหกแสนล้านบาท คุณคำนูนก็เป็นอีกคนนึงครับที่แนะนำรัฐบาลให้ใช้งบปีหกเจ็ดแจกเงินดิจิตอลก่อนดีกว่าการไปออกพรกกู้เงินเหตุเสี่ยงขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังนี่ยังไม่นับเรื่องของขัดรัฐธรรมนูญนะครับ ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนครับคำนูณสิทธิสมานสวในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนสมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลออกพระราชบัญญัติกู้เงินห้าแสนล้านเพื่อดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่ายังไม่มีความคืบหน้าในรายละเอียดทั้งหมดแต่เท่าที่ติดตามก็ไม่ได้มีประเด็นขัดแย้งในหลักการเพียงแต่ว่าเมื่อรัฐบาลออกเป็นพรบกู้เงินแล้วก็มีความเป็นห่วงว่าจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะการกู้เงินตามรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบและก็พรบวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบสามระบุชัดเจนว่าการออกกฎหมายพิเศษกู้เงินนั้นจะกระทำได้เฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนต้องใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อแก้วิกฤตของประเทศโดยไม่สามารถตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันหากเข้าสี่เงื่อนไขจึงสามารถออกพรกพรบพรบกู้เงินได้ นายคำนูนยังบอกต่อไปว่าขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดนะครับซึ่งเข้าสู่สภาในเดือนธันวาคมตนมองว่าการบรรลุการบรรจุเงินที่ใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตลงไปในพรบ งบหกเจ็ดน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะอยู่ในวิสัยที่ทำได้ทันทีซึ่งการร่างพรบงบหกเจ็ดยังอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วออกพรบกู้เงินอีกห้าแสนล้านบาทนั้นตนเห็นว่าเป็นการเสี่ยงต่อการขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบสาม คุณคำนูนกล่าวต่อไปว่าส่วนอีกสามเงื่อนไขคือเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนก็ถือเป็นปัญหาเช่นกันเพราะหากมีความจำเป็นต้องใช้เงินเร่งด่วนเหมือนรัฐบาลที่ผ่านมาในช่วงวิกฤตโควิดก็เลือกออกพระราชกำหนดหรือพรก แต่การออกพรบต้องใช้เวลาสองสัปดาห์กว่าจะผ่านกระบวนการต่างๆทั้งสองสภาก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหกเดือนและมองว่าโครงการดังกล่าวไม่ใช่โครงการที่ต้องใช้เงินอย่างต่อเนื่องแต่เป็นการใช้เงินครั้งเดียวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการแจกจ่ายไปยังประชาชนห้าสิบล้านคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งในเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนในการกู้เงินก็ไม่น่าจะเข้าเงื่อนไขครับ คุณคำนูณกล่าวต่อไปอีกว่าส่วน จะเป็นการแก้ไขวิกฤตประเทศหรือไม่นั้นตนขอไม่ก้าวล่วงเพราะมีความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์แตกต่างกันออกไปทั้งสองทาง และความเห็นของรัฐบาลที่มองว่า จี ดี พี ของประเทศเนี่ยโตต่ำเกินไปอย่างต่อเนื่องและต่ำกว่าประเทศอื่นเมื่อเปรียบเทียบแล้วถือว่าเป็นวิกฤตของประเทศ คือมันมองสองทางจริงนะครับซึ่งตนก็เคารพความเห็นของรัฐบาลเพราะรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งมาและเป็นนโยบายที่หาเสียงไว้จึงมองว่าประเด็นนี้สามารถถกเถียงกันได้และกล่าวต่อไปว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมารัฐบาลก็เคยชี้แจงต่อกกต.เรื่องที่มาของเงินสรุปรวมว่าเงินมาจากงบประมาณแต่ล่าสุดกลับไประบุว่าเงินนอกงบประมาณด้วยการออกกฎหมายกู้เงินซึ่งหากเป็นไปตามกฎหมายส่วนตัวไม่มีความขัดข้องแต่มีความเป็นห่วงว่าจะไม่ตรงกับข้อกฎหมายนะเพราะมองว่าการที่นายกระบุว่าขอความเห็นไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงต้องรอว่าคณะรัฐมนตรีครม.จะมีความเห็นไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาอย่างไรและคณะกรรมการกฤษฎีกาจะตอบกลับมาอย่างไรรวมถึงครม.จะมีมติเสนอร่างพรบต่อสภาหรือไม่จากนั้นก็ต้องรอดูว่าร่างพรบกู้เงินมีลักษณะถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นายคำนูณกล่าวต่อไปว่ายอมรับครับว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสิบ เป็นเรื่องใหม่แตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนที่เพิ่มการจ่ายเงินแผ่นดินตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐเข้ามาฉบับหนึ่งซึ่งหากกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐก็มีขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสาม หากถามว่าการออกกฎหมายกู้เงินได้หรือไม่คำตอบคือได้แต่เฉพาะกรณีสี่เร่งด่วนคือต่อเนื่องแก้วิกฤตและตั้งงบประมาณไม่ทันซึ่งมองว่าข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับขณะนี้งบประมาณ หกสิบเจ็ด ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จเลยมันจะไม่ทันได้ไงอย่างไรก็ตามในอดีตก็เคยมีปัญหาการใช้เงินงอกนอกงบประมาณเช่นโครงการไทยเข้มแข็งสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ปี ห้าสอง พรรคเพื่อไทยปี ห้าสี่ ตอนนั้นน้ำท่วมนะครับแล้วก็ปี ห้าหก นะจึงเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และกฎหมายวินัยการเงินการคลังเมื่อถามว่าขณะนี้ประเทศไทยไม่ถึงขั้นวิกฤตจนต้องออกพรบกู้เงินใช่หรือไม่คุณคำนูนบอกว่าเรื่องนี้เถียงกันได้นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนก็มองว่าขณะนี้ยังไม่ใช่วิกฤตประเทศแต่รัฐบาลมองว่า จี ดี พี มันโตต่ำจึงเป็นวิกฤตดังนั้นตนไม่อาจก้าวล่วงว่าใครถูกใครผิดแต่สิ่งที่เห็นว่าเป็นปัญหาก็คือการเลือกแนวทางออกพรบกู้เงินอะไรครับจะไม่เข้าตามมาตรา ห้าสิบสาม และพรบวินัยการเงินการคลังครบสี่เงื่อนไขนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นคร่าวๆนะครับจริงๆพูดยาวกว่านี้ นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์